ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับที่เห็นนี่เป็นจอ Android นะครับ ก็คือเป็นแบบยื่นด้านนอกนะครับ ตรงรุ่นของมัน ที่เห็นก็คือเป็นตัว display เดิมของตัวระบบ interface เดิมนะครับ ก็ขึ้นโชว์เต็มหน้าจอนะครับ ขนาดจอตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่เต็มตาครับ อันนี้ อ่ะให้ดูด้านหลังกันก่อน ได้เข้าใจ ก็สูงกว่าสูงกว่าคอนโซลประมาณที่ผมคร่าวๆไว้น่าจะประมาณสักสองนิ้วนะครับ ครับ ตัวจอก็ ที่เขา present ไว้ก็คือเป็นตัว Full H อ่า เป็นอะไรนะ เป็น Blu-ray นะครับ ความชัดนะครับ อ่าให้ดูก่อน ซูมชัดๆแล้วกัน ความละเอียด ครับ อันนี้ผมจะไปในระบบ Android นะครับ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน อ่าครับ Show Information ของตัว Air นะครับ ครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหน้า Android แล้วนะครับ ก็ฟังก์ชันพื้นฐาน อันนี้ผมยังไม่ใส่ Gmail ไปนะครับ ก็อ่า Navi ก็จะเป็นลักษณะ Google Map นะครับ Music เป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ ทิ้งสายไว้ให้ที่ไหนเนาะ ผมจำไม่ได้ อ่ะ อยู่ในเกะนะครับ ก็เชื่อมต่อเพลงหนังภาพผ่านตัว ยู เอส บี นะครับ Telephone ก็เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ อ่า Music แล้วเป็นการ speaker นะครับ ส่วน เอ็น จี ที ของรถก็คือกลับไปหน้าจอดั้งเดิมของรถนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนปึ๊บ นะครับ เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ ครับ อันนี้เพลงที่ติดมาในเครื่องนะครับ ปรับฟังก์ชัน ครับ อ่า โอเค สามารถใช้งาน control จาก iDrive ได้นะครับ โดยการ back กลับโดยกดลูกศร reverse อ่า หมุนจาก iDrive อันนี้เป็นวิดีโอที่ติดมานะครับ ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับ โอเค ผมจะไปเมนูอื่นต่อ แอปพลิเคชันก็เป็นการดาวน์โหลดแอปต่างๆ เอามาใช้งานได้นะครับ JOOX Spotify หรือจะเป็นฟรีทีวีนะครับ ที่โดยดูผ่านแอปนะครับ รองรับทั้งตัวซิมแล้วก็ Wi-Fi นะครับ ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Mirror Link ก็เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ dashboard ก็โชว์ multi function ของตัวรถนะครับ ความเร็วไฟ ดี วี อาร์ ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อกล้องอาบันทึก record มาดูในส่วนกล้องหลังครับ ก็มาพร้อมเส้นหมุนตามพวงมาลัยนะครับ อันนี้มีรถอีกคันหนึ่งมารอทำและด้านหลังครับ อันนี้ก็เพิ่มฟังก์ชันในการ อันนี้กล้องหน้าด้วยครับ คันนี้ทำ part มา อันนี้คือกล้องหน้า เวลาเราจะกลับกด back ก็จะกลับมาที่ฟังก์ชันเดิม อ่า โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็อ่า multi function ดั้งเดิมทั้งหมดเนี่ยครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างเป็น plug-in ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายใดยันถึงกล้องหลังนะครับ โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ขอบคุณครับผม